ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็ เพจของเรา Channel เรานะครับ ก็จะเน้นเรื่องการลงทุนล้วนๆนะครับ ก็แต่ว่า อนาคตอันใกล้นะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินด้วยนะนะครับ ส่วนบุคคลนะ ก็จะมา บอกแนวคิดวิธีนะครับ ในการที่ว่าจะทำให้พูดง่ายๆว่าเราเอาตัวรอดทางการเงินได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ย ก็ บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็น full time investor นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า สามารถบริหารจัดการเงินจน มั่นใจและออกมาใช้ชีวิตแบบโดยที่ ก็ไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จากเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะ ซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางมานะครับ จนถึงจุดนี้นะครับ ก็เรียกว่า แผลเต็มหลังอ่ะนะ ก็ผ่านล้มลุกคลุกคลานมานะครับ ซึ่งหนึ่งหนึ่งในเส้นทางที่ผมเดินทางแล้ว สามารถที่จะ ใช้เส้นทางนี้จนมาถึงจนจนจนจุดที่เรียกว่า ผมสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ โดยที่ ไม่ต้องพึ่งพางานประจำก็คือ การลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งก็ เส้นทางเดินผมยังอีกอีกไกลนะ อีกยาวไกลนี่ก็ยังเป็น เหมือนกับเป็นบันไดขั้นแรกนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงคนทั่วไปใน ในสังคมอ่ะ คนที่ทำงานกินเงินเดือนพนักงานประจำอะไรเงี้ย ผมว่าส่วนใหญ่ก็ จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ แล้วก็อาจจะอาจจะต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับของ การทำงานนะครับ ซึ่งเราก็คล้ายๆว่าอ่ะมันเป็นความจำเป็นอะนะ อย่างเช่นเราอาจจะต้องต้องการ อะไรบางอย่างที่จำเป็น หรือบางคนก็อาจจะ ประสบกับ ภาวะฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดนะ อย่างเช่นการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ ซึ่งผมเองก็เป็นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งในในคนที่ประสบภาวะการเจ็บป่วยขึ้นมา ในช่วงประมาณสิบปีที่แล้วนะ ซึ่งเรียกว่าเจ็บป่วยหนักถึงขั้นถึงขั้นชีวิตอะนะครับ แต่รอดมาได้ แล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่นะว่า เฮ้ย เราจะมาหวังพึ่งพิงงานประจำอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ เราต้องทำอย่างอื่นบ้าง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของเราวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะยืดยาวเกินไปนะครับ ก็ วันนี้ตลาดหุ้นนะครับ อยากจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะ ก็คือเป็นไงครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหานะครับ ติดลบไป อ่า ยี่สิบเอ็ด จุดนะ มีช่วงลงไปต่ำสุดนี่เกือบถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดเลยนะ ก็เห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับ อ่า ผู้ป่วยโควิดนะครับ ที่ออกจาก state quarantine แล้ว กลับมา คือเหมือนกับว่า พ้น สิบสี่ วันแล้วกลับมาเป็นโควิดอ่ะนะ แต่เป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็อย่ากาดตกนะ อย่ากาดตกก็พยายาม พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าเราดูแลตัวเองดีเนี่ย เท่ากับเราช่วยประเทศชาติแล้วนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องธนูสามดอกนะครับ ธนูสามดอกกับการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ ก็หลักการเนี่ยเป็นหลักที่ผมใช้นะครับ ในการลงทุนตลอดระยะเวลาประมาณสักสิบปีที่ผ่านมานะ แต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลักการไปบ้างนะครับ เป็นบทความที่ผมเขียนร่วมกับทาง อ่า FinSpace นะ คือหลักการอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ว่าโดยหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ย ก็คือเป็นหลักการสาม สามหลักเนี่ยแหละ ธนูสามดอกนะ อ่ะ วิธีการนะครับ สำหรับธนูสามดอกที่ผมใช้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเปรียบเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเป็นนักยิงธนู นะครับ ที่มีลูกธนูอยู่แค่สามดอก มีลูกธนูแค่สามดอก ฉะนั้นเราจะยิงมั่วไม่ได้ถูกไหม ถ้าเราเป็นนักยิงธนูมือแม่นนะครับ แต่ลูกธนูเนี่ยมันมีอยู่แค่สามดอกนะ เราจะต้องเล็งให้ดีใช่ไหมครับ ยิงให้แม่นนะครับ เพื่อให้เข้าเป้าหมายที่เราเล็งไว้อย่างแม่นยำนะครับ ธนูสามดอกสำหรับผมนะ สำหรับผมนะครับ สำหรับท่านอื่นผมไม่ทราบนะ แต่ว่าอาจจะเป็นปืน <laughs> แต่ผมไม่นิยมปืนนะ ไม่นิยมความรุนแรงนะ อ่ะ ก็คือดอกแรกเป็นธนูที่ใช้ยิงหุ้นระยะยาวนะครับ คือหาหุ้นระยะยาวที่จะถือต่อไปอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีอะนะครับ หรือว่าอาจจะถือไว้ตลอดชีวิตก็ได้นะครับ ธนูดอกเนี้ยผมจะใช้สมาธิมากนะในการเล็งให้แม่นยำกว่าดอกอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าตัดสินใจซื้อหุ้นระยะยาวแล้วเนี่ยก็ไม่คิดจะขายนะครับ ไม่คิดจะขาย ไม่ว่าจะเกิดมหาสงคราม อิหร่านสหรัฐนะ หรือสงครามการค้าเดือดระอุแค่ไหนก็ตามผมก็ไม่คิดขายอะนะ ผมก็บอกตรงว่าหุ้นกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มลง อ่า รถไฟฟ้านะครับ ที่ผมลงทุนมานานนะครับ เนี่ยเป็นธนูดอกแรกนะครับ ดอกที่สองนะครับ ดอกที่สองเนี่ยก็คือเป็นธนูที่ใช้ยิงหุ้นระยะกลาง ใช้ยิงหุ้นระยะกลางนะครับ สำหรับหุ้นระยะกลางก็หมายถึงหุ้นที่ว่าเราจะถือสัก สามถึงห้า ปีเท่านั้นนะ ธนูดอกเนี้ยจะลึกเจาะลึก เราต้องเจาะลึกเข้าไปที่งบการเงินด้วยนะครับ นี่ดอกแรกก็ต้องเจาะลึกงบการเงินด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราจะดูภาพใหญ่มากกว่า เน้น เน้นที่ภาพระยะยาวมากกว่า นะครับ แต่อันนี้เราเน้นที่งบการเงินเลยนะครับ ทำไมเราต้องเน้นที่งบการเงินก็คือเราจะหาปัจจัยในการเติบโตในระยะ สามถึงห้า ปีเนี้ยนะครับ โดยคุณภาพหุ้นเนี่ยที่ ที่เราจะเลือกลงทุนก็ผมก็เอาโอเคให้ลองลงมาหน่อยได้นะครับ ลองมาหน่อยได้นะครับ เพราะว่าเราจะคล้ายๆพูดง่ายๆว่าเราจะเก็งกำไรจากปัจจัยพื้นฐานนั่นแหละนะ อ่ะ ต่อไปดอกที่สามนะครับ ดอกที่สามเนี่ยก็คือเป็นธนูที่ใช้ยิงหุ้นระยะสั้นนะครับ โดย อ่า ระยะเวลานะครับ การลงทุนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีนะ อัน อันแรกมีสาม อันที่สอง สามถึงห้า ปีนะครับ แต่จริงๆมันมีเร็วกว่านั้นนะ เพราะว่า อ่า อย่างหุ้นบางตัวผมลงทุนแค่สามเดือนเอง ทำไมมันถึงเร็ว เพราะมันขึ้นเร็วครับ มันไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า เอ๊ะ ทำไมผมรีบตัดสินใจไม่ใช่ เพราะว่ามันขึ้นเร็วนะครับ คือ หุ้นบางตัวที่ผมลงทุนน่ะ สามเดือนกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเร็วไง ขึ้นเร็วผมก็จำเป็นที่จะต้องขาย ทริมออกมานะ แต่ผมไม่ได้ขายหมดนะ ก็คือว่าอาจจะสั้นกว่านั้นนะครับ ธนูดอกเนี้ยใช้วิธีเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐาน หรือว่า value speculation จริงๆมันก็ดอกที่สองก็คล้ายๆกัน แต่ดอกเนี้ยมันจะ จุดตัดของดอกมันคืออยู่ที่ระยะระยะเวลามันสั้นลงนะครับสั้นลงโดยที่ว่าจะทำการหาหุ้นที่ลงทุนระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยต้องหาตัวเร่งระยะสั้นนะครับที่เรียกว่า catalytic parameter เราต้องหาให้เจอนะครับการลงทุนเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นเราเป็นนักยิงธนูสามดอกนะทำให้เราไม่ซื้อหุ้นแบบสเปะสปะมั่วซั่วนะครับแต่ต้องเลือกหุ้นที่ใช่สำหรับเราจริงๆหุ้นที่ใช่สำหรับคนก็แต่ละคนก็นิยามไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ เมื่อคิดจะซื้อหุ้นระยะยาว ห้าถึงสิบ ปีต้องดูอะไรบ้างนะครับอ่ะประการที่สองนะเมื่อเราคิดจะซื้อหุ้นระยะยาว ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปต้องดูอะไรบ้างก็คือหากเราคิดจะซื้อหุ้นระยะยาวขนาดนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องดูเป็นอันดับแรกก็คือธุรกิจนั้นๆในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับจะถูก disrupt ไหมถูก disruption ไหมทำลายธุรกิจหรือไม่โดยที่ว่าธุรกิจดีเนี่ยควรผูกขาดไกลๆนะในพื้นที่ของเขาเองนะไม่ใช่ว่าผูกขาดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้นนะหมายความว่าผูกขาดในพื้นที่ของเขาเช่น รถไฟฟ้าขนส่งมวลชน นะก็คงไม่มีใครไปสร้างรถไฟฟ้ามาซ้อนทับกันถูกไหมใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่เช่าอะไรต่างๆข้างในนะครับโฆษณาอีกนะไม่ไม่มีใครมาแข่งทับเส้นทางกันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสนามบินที่ผูกขาดในพื้นที่ก็ได้อย่างช่วงนี้สนามบินราคาลงมาเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะแต่ผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อนะ เพราะว่าเงินท่านนั้นต้องรับผิดชอบเอานะแต่ผมผมก็ดูแล้วมันลงมาเยอะจริงๆนะอ่ะ ประการที่สามนะครับหุ้นลงทุนระยะกลางต้องดูอะไรบ้างนะที่ที่เราบอกก็คือลงทุนระยะกลางเนี่ย สามถึงห้า ปีสิ่งที่เราต้องตรวจสอบอันดับแรกก็คืองบดุลของกิจการนะครับว่าแข็งแรงหรือไม่มีหนี้สินเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วก็มีตัวชี้นำกำไรหรือว่าที่เรียกว่า leading indicator เนี่ยมันคืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยหากเราต้องการลงทุนในหุ้นเก็บหนี้นะหุ้นเก็บหนี้ที่มีตลาดหุ้นเนี่ย leading indicator ก็คือเฮ้ยตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่ากระแสคนไทยเป็นหนี้ครัวเรือนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องยอมรับตรงนี้นะแล้วยิ่งช่วงโควิดนี่ก็ยิ่งเยอะนะ แล้วมันเริ่มเป็นหนี้เสียไงพอเริ่มเป็นหนี้เสียปุ๊บเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ปุ๊บตัวชี้นำมันก็จะอยู่ในช่วงเนี่ยมัน ยู เอส curve ของพวกบริษัทพวกเนี้ยนะครับโอกาสที่หุ้นกลุ่มนี้จะเติบโตมันก็มีสูงนะครับซึ่งมันก็เพื่อเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะไม่มีใครอยากให้ประเทศไทยมีคนมีคนเป็นแต่หนี้แต่ว่ามันเป็นไปแล้วไงใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับมัน อ่ะ อันที่สี่ก็คือประการสุดท้ายนะหุ้นเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานดูอะไรนะครับก็คือสำหรับหุ้นที่เก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่ต้องมองหาอันดับแรกก็คือตัวเลขระยะสั้นหรือ leading indicator ที่มันสั้นมากๆนะที่สั้นมากๆในระยะเวลาหลักเดือนหรือว่าอาจจะภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนะจริงๆหลักเดือนก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นหุ้นสื่อสารนะที่ผมเคยลงทุนนะผ่านไปแล้ว มีการเอาสินทรัพย์เข้ากองกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะเพราะจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีกำไรพิเศษแน่นอนเราก็ดักซื้อไว้ล่วงหน้าถ้าราคามันต่ำแต่ถ้าราคาสูงเราไม่ซื้อนะ ต้องซื้อราคาต่ำนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือราคาหุ้นต้องยังไม่ตอบรับนะครับ และเราก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยอะไรที่คนรู้กันหมดแล้วเนี่ย ช่องว่างมันเริ่มปิดลงแล้ว บางทีแบบเฮ้ยเราคิดว่าราคาเนี่ยมันถูกแต่จริงอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนรู้แล้วอ่ะนะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำกำไร โดยเฉพาะในยุคแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่เราก็ต้องทำนะ ข้อสรุปและข้อคิดนะครับ ธนูสามดอกสำหรับผมก็คือเหมือนกับการกระจายความเสี่ยงแบบมุ่งเน้นนั่นเองนะ ก็คือไม่ได้มุ่งเน้นจนลงทุนหุ้นตัวเดียว แต่ว่าแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็นหุ้นสามระยะ ถ้าเรามั่นใจก็ควรลงทุนในธนูแค่สามดอกเท่านั้น หรือว่าหุ้นสามตัวไปเลยนะ แบบ เน้นๆเลย แต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็กระจายนะครับ แต่ว่า ผมแนะแนะว่าไม่ควรเกินเจ็ดตัวนะ มันจะมันจะยุ่งไปหมดมั่วไปหมดนะ แต่ว่าคนที่พอร์ตใหญ่อีกเรื่องนึงนะ คนที่พอร์ตใหญ่เขาต้องกระจายให้มากที่สุด เพราะว่าเขาต้องการรักษาความมั่งคั่งเขาไว้ แต่คนที่พอร์ตแบบระดับเล็กระดับกลางอย่างเราเนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรกระจายนะครับ แล้วก็แบ่งน้ำหนักหุ้นตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ อ่ะ ก็ผมก็มีคอร์สลงทุนนะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมแกร่งในเรื่องการอ่านงบนะครับ อ่ะมีอ่านงบการเงินนะ ฉบับจากมือทำนะครับ แล้วก็สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยหุ้นเติบโตนะครับ แล้วก็เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินเนี่ย ถ้าใครอยากจะมาเสริมแกร่งใน เรื่องพวกนี้ ก็มาลงคอร์สกับผมได้ สามคอร์ส สามคอร์สราคาเดียว สามสามสาม ราคาเดียวเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าคอร์สละ สามสามสาม นะ ซึ่งก็ผมบอกเลยว่าผม ทำค่อนข้างที่จะย่อมเยาอะนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคน เข้าถึง คอร์สการเงินที่ก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับ โดยที่ว่า ถ้าเราทำฟรีทำอะไรมันก็ดูไม่มีคุณค่านะ ก็ถือว่า เป็นการลงทุนในความรู้นะครับ ลงทุนในความรู้แล้วก็เอาไปใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ อาจจะใช้ได้ตลอดชีพเลยนะ ก็มีหลายท่านที่เขาเรียกว่าไม่ไม่เคยลงทุนมาก่อน ไม่เคยเปิดพอร์ตมาเรียนแล้วก็ไปเปิดพอร์ตเลยนะ ซึ่งก็มันก็ดีกว่าการที่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยถูกไหมนะครับ แล้วก็ ผมก็จะเน้นวิธีการหาหุ้นเติบโต ปรัชญาการลงทุนของผมคือต้องลงทุนในหุ้นเติบโตเท่านั้นนะครับ อ่ะผมก็จะแถมอีบุ๊กให้อีกสามเล่มด้วยนะสามเล่มนี้เอาไปอ่านกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีมีแถมให้เข้ากลุ่มคุยหุ้นด้วยนะ ก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาสมัครเรียนได้นะ หรือว่าแอดไลน์ไปก่อนก็ได้ นะครับ พูดคุยกันนะอ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้เท่านี้ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันผมก็จะขอบพระคุณมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ